ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับเราเจอผมหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด วันนี้ผมก็พามาตีปลานาบ้าง ปลาคลองบ้างนะครับ ก็เลาะๆมาดูนะครับ เป็นหมายข้างทางที่เข้ามาในทุ่งนะฮะ วันนี้ก็ใช้เป็นทวินมิกซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะมีบางตัวถ่ายบ้างหรือไม่ได้ถ่ายบ้างเงี้ยครับ มันก็ตีไปเลยครับ เพราะว่าบางทีปล่อยคลิปนานมากไม่ได้ Facebook เขาไม่ให้นะครับ ก็ตีเอาสี่ตัวห้าตัวพอนะครับ แล้วก็ลงคลิป แต่ว่าเราก็ตีเราจะตีตลอดเลยนะครับ ตีตลอดเลยดูว่าปลารวมเราจะได้กี่ตัวนะฮะ ก็นะฮะชุดนี้เป็นสร้างฟองสร้างเสียงเลยนี่อันนี้สร้างเสียงเลยนะครับ เป็น สามจุดห้า กับ สี่ เซนนะครับทวินมิกซ์นะครับตัวนี้ นะแล้วก็คันที่ใช้ก็เป็น airgear Top Snakehead Mix นะครับวัดแม่นและแน่นมากนะครับตัวนี้ยาวฟุตแปดนะคนที่เคยใช้รู้ดีนะครับ ก็เป็นสาย Armando พี อี สอง โฟร์ โอ นี่เป็น สี่สิบ ปอนด์ของ Armando นะครับแล้วก็เราฟิเทคคอบบ้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมดีๆนะครับจากอ่า Armando Twin นะครับนะแค่ซื้อนะครับเก็บ packaging ครบสิบใบนะครับ ส่งมาให้ผมที่บ้านนะครับ ชื่อที่อยู่จะอยู่ด้านหลัง packaging อยู่แล้วนะครับแลกเสื้อสวยๆแบบนี้ได้นะครับ เป็น limited นะครับ มีแค่หนึ่งร้อยตัวนะครับ นี่นะครับก็สิบใบนะครับแลกเสื้อได้หนึ่งตัวนะครับห้าใบแลกหมวกทวินได้หนึ่งอันนะครับ แต่หมวกทวินเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วจะลงให้ดูนะครับ นะว่าสวยแค่ไหนนะครับ แจกหนึ่งร้อยใบเหมือนกันนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ เป็น limited นะครับ เสื้อหนึ่งร้อยตัวมีทุกไซส์ หมวกมีหนึ่งร้อยใบนะครับ packaging ทวินนะครับ ห้าใบแลกหมวก สิบใบแลกเสื้อนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเสื้อ Armando Twin นะครับ สวยๆเลย มีสองสี สีแดงกับสีลายลายสีดำนะครับ โอเค วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าทวินมิกซ์มันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ Armando Twin Mix ตีแหลก ไม่แดก ย้ายหมาย โอ้โดนมันด้วย ไม่ใหญ่นะครับ จากสี่เซน จากสี่เซนนะครับ เข้าเต็มปาก นี่ครับ ไม่ใหญ่ไซส์สองขีดได้ กัดไปหลิวสร้างฟองนะครับ นี่ โอ้ เป็นหมายคลองนะครับน้ำมันเพิ่งลดมาก็เลยมาลองดูนะครับ หมายนี้ สุดยอดนะครับ อาร์มันโดทวินตัวนี้เป็นทวินมิกซ์นะครับสี่เซนและ สามจุดห้า เซนนะฮะ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอาร์มันโดทวินมิกซ์ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับ ตี เหินอยู่กับไอ้นี่พอดี เหินอยู่กับ ต้นไม้พอดีครับกัดทวินมิกนะครับสี่เซนเล็กๆก็กัดได้นะครับ ไซส์ก็ประมาณสองขีดนะ ไซส์ปลาคลองนะครับ ทะลุนะครับตัวนี้กันปังอ่ากันปักฉีกนะครับกัน ลดอาการปักฉีกนะครับแล้วก็ คือน่าจะที่สุดของกบยางพศนี้แล้วนะครับอาร์มันโดทวินมิกซ์ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย น่ามีซุ่มเนาะ อืม สายสวยด้วย สวยโอ้สวยปะวะ ฮึบ นี่ครับไม่ต้องไปไหนไซส์สวยๆครับ กินทวินมิกนะครับตัวนี้กิน สามจุดห้า เซนใบหลิวคู่นะครับตีน้ำดัง ต้องไปไหนไกลนะครับโหวันนี้กินแบบ มิดเลย สามจุดห้า นะครับตัวนี้อยู่ในคู่ของทวินมิกซ์นะครับตีน้ำดัง ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ อาร์มันโดทวินมิกซ์ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย โดนไม้นี้ไงก็โดนแน่นอน สวยขนาดนี้ โอ้โหต้องมีอะไรเนี่ยกอเป็ดกอไก่ ขอไข่ขอโคตรขอควายขอคนขอระฆังงองูกระจายขอชิงของช้างขอโทษ โอ้โหกินเลยเว้ยกินเลยเว้ย กินเลยเว้ย ลงไปกินเลย ยังไม่ได้สับยังไม่ได้สับลอกเลยนะ ลงไปกินเลยครับ ผมว่าตรงนี้มันเป็นช่องน้ำไหลหน้ามีแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับอือหือตอกตอก แต่เต็มคำนะครับ สามจุดห้า เซน เก็บเรียบนะครับทวินมิก นะฮะนี่ทวินมิก เก็บเรียบนะครับตัวต้อยหนึ่งนะครับสุดยอดครับ ทวินอาร์มันโดทวินมิกซ์ตีแหลก ไม่แดกย้ายหมาย อาร์มันโดทวินมิกซ์